สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย แล้วเราย้ำว่าพื้นดวงเดิม มันสำคัญมากเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักอยู่ที่กรกฎจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ชาวกรกฎไม่มีดาวบาปเคราะห์แรงๆเข้าทับลักหรือเล็งลักก็จะสบายขึ้นนิดหนึ่ง ในด้านการงานดาวอังคารดาวการงานอยู่ที่ภพพันธุดาวเป็นประมีโอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆซึ่งแน่นอนการเริ่มต้นมันมีความยากลำบากมีปัญหามีอุปสรรคให้คุณต้องเจอบางคนอาจทำงานร่วมกับเครือญาติหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินยวดยานพาหนะทำบ้านให้เช่ามีคอนโดให้เช่าเป็นนายหน้าขายที่ดินทำงานในบริษัทที่เกี่ยวกับอสังหาจะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จหรืออย่างน้อยคุณต้องวางแผนอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับชีวิตคุณปัญหาของคุณในเดือนนี้คือคุณจะมีศัตรูในที่ทำงานขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานผลประโยชน์ไม่ลงตัวอาจมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจระวังเรื่องคำพูดการแสดงความคิดเห็นจะทำให้มีเรื่องขัดแย้งหรือทำให้มีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงการมีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านายไม่เป็นผลดีนะผู้ใหญ่อาจจะโยนงานยากงานหินมาให้คุณทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาหรือว่าต้องเอางานของคนอื่นมาทำอย่าหวังว่าจะได้ทำงานสบายๆแต่ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ได้ทำงานชิ้นใหญ่หรือว่างานที่มีบทบาทมีความสำคัญมากขึ้นทำให้มีความก้าวหน้าในเรื่องของงานนะระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยการเจ็บป่วยบ่อยๆจะส่งผลกระทบกับเรื่องงานบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานหรือว่ามีคู่แข่งในที่ทำงานวันที่ สิบห้า พฤศจิกาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานเข้าพบปุตตะดาวเป็นเกษตรเรื่องงานคุณจะมีความมั่นคงลงตัวนะการเริ่มต้นกิจการใหม่ทำอะไรใหม่ๆมีความสำเร็จมีโชคมีโอกาสที่คุณจะมีอาชีพการงานมากกว่าหนึ่งคุณจะสนใจศึกษาเรียนรู้งานรูปแบบใหม่ๆทำอะไรที่ท้าทายมากขึ้นเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียมากกว่างานออฟฟิศหรือว่างานรูปแบบเดิมๆวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะและวินาศเข้าพบอริดาวเป็นประอันนี้ยิ่งต้องระวังในเรื่องของการคบคนการคบเพื่อนนะคุณจะได้รับความทุกข์ใจจากเพื่อนฝูงโดยโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานจะมีความขัดแย้งแตกแยกโดนเอาเปรียบโดนหลอกใช้โดนหักหลังเพื่อนนินทา การเดินทางไม่ว่าใกล้หรือไกลคุณคุณควรจะวางแผนการเดินทางให้ดี มันจะมีความยุ่งยากผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะ กะเวลาพลาดตกรถตกเครื่องบิน หรือคุณเจอคนพาลในระหว่างการเดินทาง ในด้านการเงิน ดาวอาทิตย์ดาวการเงินอยู่ที่ภพพันธุ ดาวเป็นนิจ การเงินเนี่ยคุณหาได้นะ ได้ทรัพย์สินมรดกได้ประโยชน์จากพ่อแม่ครอบครัวหาเงินได้จากทรัพย์สินที่คุณมี เช่นมีบ้านมีที่ดินมีอาคารพาณิชย์ให้เช่าหรือทำการจัดสรรที่ดินก็สามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ การเงินหาได้อย่างที่บอก แต่ที่การเงินคุณเป็นนิดคือเหลือน้อย เพราะคุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะซ่อมบ้านซ่อมรถบางคนอาจจะปรับปรุงกิจการร้านค้า เรียกว่าทำแบบรีโนเวทนะ คือปรับปรุงขนาดใหญ่ทำให้ใช้เงินเยอะ หรือคุณจะใช้เงินในการเข้าสังคม พบปะสังสรรค์ เปย์เก่งนะ ตัวคุณก็ใช้เงินเก่งด้วย ใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยทีเดียว วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา ดาวอาทิตย์ดาวการเงิน อยู่ที่ภพปุตตะ แล้วดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตร การเงินของคุณจะดีขึ้นเลยนะ เพียงแต่ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในบ้านของอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูหนักๆ การเงินคุณจะดีขึ้น เพียงแต่มันอาจจะเหนื่อยมากขึ้น หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องฝันฟันฝ่ามากสักหน่อย แต่ว่าการเงินจะดีขึ้นอย่างที่บอก แล้วก็มีโชคเข้ามาด้วยนะ มีโชคเรื่องงานเข้ามา ทำให้คุณมีรายได้เพิ่ม หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง เหมาะแก่การทำการค้าทุกชนิด คุณจะมีความคิดแปลกใหม่ มีไอเดียในการหาเงิน ทำให้การเงินเพิ่มพูน ในด้านความรัก ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในภพมรณะ คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะห่างกันเพราะงานนะ คู่ครองอาจจะเดินทางบ่อย สนใจเรื่องงานเป็นหลักทำให้ไม่มีเวลาให้กัน มันทำให้เกิดช่องว่างในชีวิตคู่ได้เหมือนกันนะ หรือว่าทำให้ความรักมันจืดชืดไปตามกาลเวลา พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เติมความหวานให้กับชีวิตคู่บ้างนะ จะได้ไปได้ตลอด ส่วนคนโสด ถ้าคุณพบรักกับชาวต่างชาติ หรือว่าคู่มาจากแดนไกล พบรักในต่างแดน คู่มีอายุที่แก่อ่อนกว่ากันมากๆ หรือว่าเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้ว รวมทั้งคนรักเก่ากลับมา ก็ถือว่าแก้เคล็ดมรณะได้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นคบกันไปสักพักหนึ่งแล้วความรักมันอาจจะ พัฒนาได้ช้า หรือว่ามันไปต่อไม่ได้ พานจะเบื่อเอาง่ายๆ ถึงเวลานั้นอาจจะต้อง convert ทางใครทางมัน นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า